สวัสดีค่ะ วันนี้จะเฉลยโจทย์พาราโบลา สำหรับเด็กๆม สาม ที่แบบ โค้งสุดท้ายท้ายสุดก่อนจะสอบเข้าม สี่ เนาะใกล้แล้วใช่ไหมเอ่อเดี๋ยวครูแก้มจะทวนเนื้อหาเฉพาะส่วนพาราโบลานะคะ ซึ่งคิดว่ามีออกในข้อสอบนะ แต่ว่าจำนวนข้อมากน้อยอย่างไรไม่รู้เลย พาราโบลาเนี่ยเป็นกราฟเส้นโค้งนะที่เราเรียนกันในระดับชั้นม.ต้นเนี่ยจะมีสองรูปแบบก็คือโค้งหงายกับโค้งคว่ำเนาะโค้งหงายเราเรียกจุดยอดว่าจุดต่ำสุด ถ้าเราหาตำแหน่งคู่อันดับแกน x แกน y เราจะเรียกค่า เอช เค เห็นไหมถ้าเป็นโค้งคว่ำจุดยอดก็เรียกจุดสูงสุด เหมือนเดิมเราก็จะเรียกแกน x แกน y ของจุดยอดเรียกว่าค่า เอช เค เราเรียกจุดยอดว่าจุดสูงสุด แบบนี้นะ นอกจากนั้นพาราโบลาเนี่ยยังจะมีแกนสมมาตร แกนสมมาตรก็จะเป็นเส้นตรงที่ลากตัดผ่านจุดยอด นะ แล้วก็เป็นแนวตั้ง ตั้งฉากกับแกน y ไม่ใช่สิ ขนานแกน y นะคะ เอ่อ จุดที่แกนสมมาตรตัดผ่านเนี่ยจะตัดผ่านจุดยอดตรงพิกัดแกน x เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรเนี่ยถ้าเรารู้ค่า h ว่าจุดยอดอยู่ที่เลขอะไร เราก็สามารถเขียนเป็น x เท่ากับ h ฉุได้เลย อันนี้ก็จะเหมือนกัน แบบนี้นะคะ สมการพาราโบลามีทั้งหมดสองรูปแบบ วิธีสังเกตคือสังเกตตัว x ที่อยู่ในสมการนะ รูปแบบที่หนึ่ง y เท่ากับ a ในวงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวก k ซึ่ง ตัวที่เราจะเห็นเป็นตัวเลขก็คือ ahk ส่วน xy เป็นตัวแปรนะคะ สำหรับสมการนี้สังเกตว่าเราจะเห็น x แค่ตัวเดียว นะ ค่า a ก่อนเลย คือตัวเลขที่อยู่นอกวงเล็บ จะเป็นสัญลักษณ์ ว่ากราฟมันหงายหรือคว่ำ ถ้า a เป็นบวกกราฟหงาย ติดลบกราฟคว่ำ โอเคไหม ส่วน เอช เค ที่อยู่ในสมการก็คือคู่อันดับแกน x แกน y ที่บอกจุดยอดพาราโบลา ยกตัวอย่างแบบนี้ว่า y เท่ากับสามในวงเล็บ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกสี่ ตอนนี้ค่า a คือสามถูกไหม a คือสาม h คือหนึ่ง k คือสี่ เพราะฉะนั้นจะเป็นจุดยอดพาราโบลาอยู่ที่หนึ่ง สี่กราฟหงาย เราก็เขียนกราฟได้แบบคร่าวๆ x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ ลากบรรจบกันเป็นจุดยอดกราฟหงายอยู่ตรงนี้ แกนสมมาตรตัดผ่านพิกัด x เท่ากับหนึ่ง อันนี้คือแกนสมมาตรนะคะ ก็ถ้าเราเห็น x แค่พจน์เดียว หา h หา k ให้เจอ สังเกตแบบนี้ว่าในวงเล็บเป็นลบหนึ่งค่า h เป็นบวก จำแบบนี้ก็ได้ว่าค่า h ใช้เครื่องหมายตรงข้ามในวงเล็บ แต่ค่า k ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย เห็นไหม ค่าที่อยู่หน้าวงเล็บเราเรียกว่าตัว a บอกว่ากราฟหงายหรือคว่ำเนาะ อันนี้คือสมการพาราโบลารูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง เราจะเห็น x สองพจน์ คือเราจะเห็น x กำลังสองและ x กำลังหนึ่งนะ อย่างเช่น y เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ ห้า x บวก หก อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสมการ เอ่อ เขียนกราฟได้ยังไงนะ เอ่อ เรา เราดูแบบนี้ว่าเราจะใช้ตัวเลขต่างๆมาหาค่า เอช เค นะคะ สมมติเราเจอสมการนี้เราเห็น x สองตัว ตัวหนึ่งกำลังสอง ตัวหนึ่งกำลังหนึ่ง อันนี้เป็นพาราโบลาแน่นอน สมการพาราโบลาเนี่ยคือเป็นสมการดีกรีสองนะ เลขชี้กำลังสูงสุดของ x ต้องเท่ากับสอง ถ้าเราไม่เจอ x กำลังสองในสมการ อันนั้นไม่ใช่พาราโบลานะ ตัวนี้คือมี x กำลังสอง มี x กำลังหนึ่ง เขาเรียกว่ามี x สองพจน์ เราต้องใช้สูตรในการหาค่า h ใช้ลบ b ส่วน สอง a แล้ว a กับ b คืออะไร a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง ตอนนี้ a เป็นสาม b ลบห้า c คือหกนะ ถ้าเราแทนค่าเนาะก็จะเป็นลบ ลบห้าส่วนด้วยสองคูณสาม ค่า h คือห้าส่วนหก ค่า k ใช้สูตรได้นะคะ c a c ลบ b กำลังสองส่วน สอง a c a c ลบ b กำลังสองส่วน สอง a คือเราใช้สูตรนี้เพื่อหาค่า k หรือเราจะเอาห้าส่วนหกไปแทนที่ x ในสมการ เราก็จะได้ค่า k ใช้วิธีไหนก็ได้นะ ก็ถ้าใครอ๋อขอโทษส่วน ซี เอ ค่ะ ส่วน ซี เอ ซี เอ C ลบ b กำลังสองส่วน ซี เอ คือถ้าเผื่อว่าใครแบบไม่ไม่อยากจำสูตรค่า k เนาะ เราก็เอาห้าส่วนหกเนี่ยไปแทนลงใน x ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นค่า k หรือเราแทนค่าเอ่อตามสูตรก็ได้ สี่คูณ a สี่คูณสามคูณหกลบ b กำลังสองหาร สี่ เอ คือตัวเลขมันแบบ <laughs> สี่ สาม สิบสอง สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสอง ลบยี่สิบห้า หารสิบสอง ถูกไหม เจ็ดสอง ลบยี่สิบห้า นี่ก็กดนะ ได้สี่สิบเจ็ด ส่วนสิบสอง อันนี้คือค่า ค่า k นะคะ เราก็จะรู้จุดยอดพาราโบลา แล้วเราก็เอาไปพลอตลงบนกราฟ ดูว่ากราฟหงายหรือคว่ำ ใช้วิธีการดูค่า a เหมือนกับรูปแบบสมการเมื่อกี้นะ ค่า a ยังเป็นตัวที่บอกเหมือนเดิมว่ากราฟหงายหรือคว่ำสำหรับตัวนี้กราฟหงายเพราะ a เป็นบวก โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูโจทย์นิดนึงเนาะ โจทย์อันนี้ครูแก้มดึงมาเฉพาะสมการพาราโบลานะคะ สมการในข้อใดต่อไปนี้เป็นกราฟพาราโบลา ก็สังเกตหาพจน์ของ x กำลังสองให้เจอ อันนี้มี x กำลังสองนะสัมประสิทธิ์ลบหนึ่งฝั่งนี้ก็ x กำลังสองสัมประสิทธิ์ลบหนึ่งถ้าเราย้ายไปเนี่ยตัดหมดเลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่พาราโบลาตัดทิ้ง คือหลังจากที่เราจัดรูปสมการ complete แล้วอ่ะจะต้องมี x กำลังสองอยู่ในสมการสำหรับตัวนี้ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองฝั่งขวา x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองถ้าเรายกกำลังสองกระจายเข้าไปใช่ไหมตัวนี้ก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองได้ยี่สิบห้าเนาะเหมือนเดิมเลยเราจะเห็นว่ามันมี x กำลังสองสองข้างซ้ายขวาเนี่ยตัดหมดเลยตัวนี้ก็ไม่ใช่พาราโบลาสำหรับช้อยที่สามมี หก x มี สอง x กำลังสองมี y มีลบห้ามีบวก x มีพจน์ของ x กำลังสองโชว์อยู่เลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องตัดกับใครหมดไปตอบช้อยสามได้เลยนะคะตัวนี้เป็นเป็นตัวที่บอกว่าเป็นพาราโบลาแต่สำหรับช้อยที่สี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้ก็ x อันนี้ก็ x ทำไมคูณกันแล้วไม่เป็นกำลังสองมันจะคูณกันทันทีไม่ได้เพราะตัวนี้ติดการยกกำลังสองพหุนามอยู่เราก็ต้องจับตัวในวงเล็บยกกำลังสองได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถูกไหมแล้วเราค่อยคูณ x แจกแจงเข้าไปทุกตัวเพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังสูงสุดเนี่ยจะเป็น x กำลังสามก็ไม่ใช่พาราโบลานะคะอ่าดูต่อสมการในข้อใดเป็นพาราโบลาไม่ตัดแกน x เราจะรู้ได้ยังไงว่าไม่ตัดแกน x วิธีที่ง่ายที่สุดพอตกราฟตัวนี้เป็นสมการพาราโบลาที่มี x แค่พจน์เดียวใช่ไหมเราใช้รูปแบบนี้หา เอช เค ให้เจอแล้วก็ดูว่าเป็นกราฟหงายหรือคว่ำสำหรับตัวนี้ a เป็นลบหนึ่งกราฟคว่ำตัวนี้ a เป็นบวกหนึ่งอ๋อไม่ใช่สิเรายังไม่ได้ย้ายสามไปหารใช่ไหม a ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามถ้าเราย้ายสามมาหารหน้าวงเล็บนี้ตัวนี้กราฟหงายเห็นไหมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าสองช้อยแรกค่า เอช เค เป็นเลขอะไรค่า h ตอบเครื่องหมายตรงข้ามค่า k ไม่เปลี่ยนเครื่องหมาย เอช เค คือลบสองลบสามตัวนี้ h เป็นลบห้า k คือลบสิบหกแต่รูปแบบกราฟต่างกันสำหรับช้อยหนึ่ง x y ติดลบทั้งคู่ใช่ไหมคะลบสองอยู่นี่ลบสามอยู่นี่ลากมากราฟคว่ำอันนี้คือรูปกราฟของช้อยที่หนึ่งอันนี้ได้คำตอบแล้วเป็นกราฟที่ไม่ตัดแกน x แขนยังไงก็ไม่มีทางตัดแกน x เพราะชี้ลงไปเรื่อยๆแกน x อยู่ด้านบนตอบช้อยหนึ่งได้เลยเนาะสำหรับช้อยสองเนี่ยเอ่อเป็นพาราโบลาที่ เป็นกราฟหงาย จริงๆครูแก้มต้องย้ายสามมาหารนะ เอช เค นี่ยังไม่ถูก เอช เค ยังไม่ถูก ย้ายสามมาหารจะได้เป็นอะไรอะ y มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม x บวกห้า ทั้งหมดกำลังสองลบสิบหกส่วนสาม เนาะต้องหารทั้ง หารทั้งสองโพสต์อะก็จะได้ เอช เค อยู่ที่ลบห้ากับลบสิบหกส่วนสามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นจุดยอดสำหรับช้อยสองนะ เอ่อ อยู่ข้อแดนเดียวกันกับช้อยที่หนึ่ง เพราะว่าแกน x แกน y ติดลบทั้งคู่ แล้วก็กะประมาณเอา ประมาณลบห้ากับลบห้านิดๆใช่ไหม ลบสิบหกส่วนสามนี่คือลบห้านิดๆ ก็แถวๆนี้ อ่ะ ประมาณเอา แต่มันเป็นกราฟหงายไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแขนยังไงมันก็ต้องชูขึ้นมาตัดแกน x อยู่วันยังค่ำ เพราะฉะนั้นช้อยสองก็ตัดทิ้งนะคะ ตอบช้อยหนึ่งเลยนะ สำหรับข้อนี้พาราโบลาที่กำหนดโดยสมการนี้มีลักษณะดังข้อใดต่อไปนี้ คือช้อยที่หนึ่งบอกว่ากราฟตัดแกน y ที่จุดสองกับยี่สิบแปด เราตัดช้อยได้เลย การที่เราจะหาจุดตัดแกน y ได้อะแกน x ต้องเป็นศูนย์ เราต้องเขียนจุดตัดแกน y เมื่อ x เป็นศูนย์ แต่ช้อยนี้ x เป็นสองตัดทิ้งไปนะส่วนช้อยที่สองบอกกราฟมีจุดต่ำสุดอยู่บนแกน x คำว่าจุดต่ำสุดอยู่บนแกน x แสดงว่าเป็นลักษณะกราฟหงาย แล้วจุดวกกลับเนี่ยมาวางอยู่บนแกน x พอดีแบบเนี้ย อาจจะย้ายไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมด ถ้าเราสังเกตลักษณะนี้คือค่า k เป็นศูนย์ถูกไหม ค่า k คือก็คือพิกัดแกน y ของของจุดยอดพาราโบลาเนาะแต่ว่าพิกัดแกน x เป็นเลขอะไรไม่รู้ เพราะนั้นก็จะได้เป็นเอ่อ เอช เค เนี่ยคือ h ศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาเช็คทีหลังว่าแกน y เป็นศูนย์จริงหรือเปล่านะ จุดยอดพาราโบลาแกน y เป็นศูนย์จริงไหม แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ห่างจากจุดศูนย์ศูนย์เป็นระยะ สิบสาม หน่วย อันนี้ต้องเช็คทีหลัง กราฟมีแกนสมมาตรคือ x เท่ากับลบห้าก็ต้องเช็คทีหลัง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาจุด เอช เค สำหรับสมการที่โจทย์ให้มาข้อนี้เราต้องใช้สูตรเนาะ ค่า h ก็คือลบ b ส่วน สอง a เป็นลบลบสี่สิบส่วนด้วยสองคูณสี่ สี่สิบเป็นสี่สิบข้างบนเป็นบวกแล้วเนาะหารกันได้ห้า ถ้าได้ h เป็นห้าแน่นอนว่าแกนสมมาตรจะต้องตัดที่ x เท่ากับ h จุดเนี้ยคือตรงกันกับแกน x เป็นเลขห้า ก็จะต้องเป็น x เท่ากับห้าใช่ไหม แต่ช้อยที่สี่บอกว่าแกนสมมาตรเป็น x เท่ากับลบห้าตัดไปนะ เดี๋ยวเราจะมาหาค่า k เพราะเขาเราอยากรู้ว่า choice สองหรือ choice สามที่ถูกต้อง choice สองบอกว่าจุดต่ำสุดอยู่บนแกน x อ่ะเราหาค่า k เราจะแทน x เป็นเลขห้าลงในฟังก์ชันของพาราโบลา นะเพื่อหาค่า k สี่คูณห้ากำลังสองลบสี่สิบคูณห้า บวกหนึ่งร้อยสิบสอง สี่คูณยี่สิบห้า ลบด้วย สี่ ห้า ยี่สิบลบสองร้อยบวกหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยลบสองร้อยบวกหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่น่าศูนย์เนาะ ร้อยลบสองร้อยก็เป็นลบหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยสิบสองได้สิบสองคือค่า k เพราะฉะนั้นจุด เอช เค อยู่ที่ห้ากับสิบสองนะห้ากับสิบสองวาดกราฟให้มัน ดูเข้าใจง่ายหน่อย x เป็นห้า y สิบสอง กราฟหงาย แน่นอนว่าไม่อยู่บนแกน x ช้อยสองตัดทิ้ง ข้อนี้ได้คำตอบแล้วเป็นช้อยที่สาม แต่เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าช้อยสามถูกต้องจริงหรือเปล่าเนาะฝึกไปด้วยเนาะเขาบอกจุดต่ำสุดของกราฟอยู่ห่างจากจุดศูนย์ศูนย์เป็นระยะสิบสามหน่วยจุดต่ำสุดคือจุดนี้ จุดศูนย์ศูนย์คือจุดนี้เขาบอกว่าเส้นนี้คือระยะสิบสามหน่วย เราก็จะมาดูว่าจริงหรือเปล่าก็ใช้สมบัติสามเหลี่ยมมุมฉากทฤษฎีพีทาโกรัส นะ แนวตั้งตัวนี้ก็คือระยะห่างของแกน y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นสิบสองหน่วย แนวนอนตัวนี้ก็ยาวเท่ากับระยะบนแกน x ห้าหน่วย เราก็จะมาเช็คตามทฤษฎีพีทาโกรัสว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสิบสามจริงหรือเปล่าเนาะก็จะเป็นสิบสองกำลังสองบวกห้ากำลังสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถอดรูทได้สิบสาม ก็ตรงกัน นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยสามนะคะ ลองดูข้อสามสิบเอ่อข้อหกสิบสามมีที่ดินติดริมคลอง และต้องการใช้ลวดหนามยาวสี่สิบเมตรกั้นรอบพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามด้านโดยด้านที่ติดริมคลองไม่ต้องกั้นรั้ว จะต้องกั้นอย่างไรจึงจะได้พื้นที่มากที่สุดเราก็เขียนคลองขึ้นมา แล้วก็เขียนเป็นลักษณะลวดหนามกั้นจากริมคลองยื่นออกมาเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉาก ส่วนที่ติดคลองไม่กั้นรั้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีลวดหนามนะ สามเส้นยาวรวมกันได้สี่สิบเมตรเพราะเขาบอกว่า ใช้ลวดยาวสี่สิบเมตรกั้นเพราะฉะนั้นเราจะตั้งด้านที่ยาวเท่ากันเป็น x ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน จากความยาวทั้งหมดสี่สิบใช้งานไปแล้วสองด้านด้านละ x ใช้ไปแล้ว สอง x เพราะฉะนั้นด้านนี้เหลือสี่สิบ ลบ สอง x ถูกไหม เขาต้องการพื้นที่มากที่สุด เราจะให้ x เท่ากับความยาวด้านของรั้วใช่ไหมคะ y เท่ากับพื้นที่ สูตรพื้นที่ก็ด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นจะเป็น x คูณ สี่สิบ ลบ สอง x คูณแจกแจงเข้าไป y มีค่าเท่ากับ สี่สิบ x ลบ สอง x กำลังสอง เขียนแบบเรียงดีกรีลบ สอง x กำลังสองบวก สี่สิบ x ถ้าเราดูจากรูปแบบสมการตัวนี้คือพาราโบลากราฟคว่ำ เป็นพาราโบลาโค้งคว่ำเพราะค่า a ติดลบถูกไหม แต่เราไม่รู้ว่ามันจะไปมีจุดยอดอยู่ที่ระยะอะไร เราตั้งให้ y คือพื้นที่ x คือความยาวด้านของรั้วที่เราจะจะล้อมรอบใช่ไหมอ่าถ้ามันเป็นกราฟคว่ำลักษณะกราฟเป็นแบบนี้แหละ แต่เราไม่รู้ว่าจุดยอดจะอยู่ตรงไหน จุดยอดพาราโบลาเนี่ย เราเรียกจุดนี้ว่าจุดสูงสุดของกราฟ แสดงว่าพื้นที่จะมากที่สุด ก็ต้องดูค่า k นะพื้นที่มากที่สุด และใช้ความยาวด้านที่ทำให้พื้นที่มีค่ามากที่สุดก็คือค่า h เราจะหา เอช เค ของพาราโบลาใช้สูตร h คือลบ b ส่วน สอง a นะ ตอนนี้ b คือ สี่สิบ a คือลบสอง ก็เป็นลบสี่สิบส่วนด้วย สอง คูณลบสอง ลบสี่สิบส่วนลบสี่ ได้ h เป็น สิบ พอเราได้ h เป็น สิบ เราหาพื้นที่ใช้ไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ดูจากตรงนี้ก็ได้ h ก็คือความยาวก็คือแกน x ที่ทำให้ได้พื้นที่มากสุดถูกไหม มันก็คือค่า x เนี่ย สิบ ฝั่งนี้ สิบ ใช้งานไปแล้ว ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเหลือให้ด้านนี้ ยี่สิบ เพราะความยาวต้องเป็น สี่สิบ เราก็จะหาพื้นที่ก็ใช้ด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นพื้นที่มากที่สุด เท่ากับ ยี่สิบคูณสิบ สองร้อย ตารางเมตร ถามว่าต้องกั้นอย่างไรก็ต้องกั้นตามรูปนี้เลย ยื่นออกจากลำคลองด้านละ สิบ เมตร แล้วก็ด้านที่อยู่ขนานกับแนวของลำคลองก็คือ ยี่สิบ เมตร อะลองดูข้อนี้อีกสักข้อหนึ่งในการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีของสารชนิดหนึ่ง สามารถหาอุณหภูมิได้จากสมการนี้นะคะ C คือ C ก็คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส C เท่ากับ สิบ บวก สี่ ที ลบ ศูนย์จุดสอง ที กำลังสอง เมื่อ C คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส T คือเวลาเป็นหน่วยวินาที อยากทราบว่าเวลาใดที่อุณหภูมิจะขึ้นสูงสุดและอุณหภูมิสูงที่สุดเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราเอามาพลอตกราฟเนี่ย เอ่อ C คือแกน Y แล้วก็แกน x ตัวนี้หมายถึงเวลา กราฟเป็นพาราโบลาโค้งคว่ำ ถ้าเราเขียนจะได้เป็น c เท่ากับ สิบ บวก สี่ ที ลบ ศูนย์จุดสอง t กำลังสอง ตัวนี้ค่า a ติดลบกับความ แต่เราอยากรู้ว่ามันไปคว่ำที่พิกัด เอช เค เป็นเลขอะไร ถูกไหม h ตัวนี้คือเวลาที่ทำให้มีอุณหภูมิสูงสุด ตัวนี้ก็คือค่า k อุณหภูมิที่สูงที่สุด โจทย์ถามเวลานะ เวลาใดที่อุณหภูมิจะขึ้นสูงสุด และสูงสุดเท่าไหร่ อ่า ถามหาทั้ง h ทั้ง k หา h ใช้ลบ b ส่วน สอง a ก็เป็นลบสี่ส่วนสองคูณลบศูนย์จุดสอง ลบสี่ส่วนลบศูนย์จุดสี่ ก็คือหนึ่งส่วนศูนย์จุดหนึ่ง ได้สิบ พอเรารู้ h เป็นสิบแทนค่าเพื่อหาค่า k ก็คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสมีค่าเท่ากับ สิบ บวก สี่ คูณ t ลบ ศูนย์จุดสอง คูณ t กำลังสอง ก็เป็น สิบ บวก สี่สิบ ลบ ศูนย์จุดสอง คูณร้อย สิบ บวก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ ลบ ศูนย์จุดสอง คูณร้อย ก็คือ ยี่สิบ ได้ c เป็น สามสิบ นะ เพราะฉะนั้นที่เวลา สิบ วินาที อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงสุด และมีอุณหภูมิ สามสิบ องศา องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะประมาณนี้โจทย์ลักษณะของพาราโบลาเนาะ ก็มองโจทย์ มองสมการให้ออกว่าเนี่ยเป็นพาราโบลาหรือเปล่า ก็คือสมการดีกรีสองนะ ก็จะมีรูปแบบวิธีการหาจุดยอดของพาราโบลานะคะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวมีเวลาจะทำคลิปเพิ่มไปอีกนะ บ๊ายบาย